ยา ที่นี่ This is หาดใหญ่ เมืองที่อาหารการกินเนี่ยอุดมสมบูรณ์ที่สุด หลายปีที่ผ่านมาเศรษฐกิจไม่ดีนะ แต่คนที่หาดใหญ่ หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส เพราะว่าได้กินของอร่อยทุกวัน วันนี้อยู่ที่ร้านกุ๊กชัย กุ๊กชัยติ่มซำ หลอยอย่างแรง
มันไปจิบช้อน
หลอยอย่างแรงบักกุเตนะ มาหาดใหญ่นะต้องเช้าเนี่ยต้องกินบักกุเตนี่ฮะบักกุเต อร่อยมาก
แต่เขาจะตักมันตักไม่ได้
อือหือ นี่ อาเจ อาโซ อาซิม นักท่องเที่ยวจากกรุงเทพ รุ่นนี้รุ่น ทัวร์ทัวร์ท่องเที่ยว
อว
พันปีชุดพันปี เนี่ยกินกันจนเนี่ยตอนนี้นั่งอืดแล้ว อร่อยมากมาหาดใหญ่มีเวลาอยากให้มา มาเที่ยว มากิน มาพักผ่อนเชื่อผมร้อยนี่เรื่องอาหารการกินร้อยปี